การปลูกแตงลอยฟ้าหรือว่าปลูกแตงอ่าคูณสองอันนี้เป็นแนวทางการตอบโจทย์ได้ดีจ้าพี่น้องสำหรับการทำเกษตรในพื้นที่หน่อยๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่มีพื้นที่หน่อยแต่ว่าอยากทำเกษตรให้ได้หลากหลายชนิดอยากปลูกของให้ได้หลายอยากปลูกผักให้ได้หลายอยากได้ผลผลิตคูณสองมือนี่แม่ลำไพพาพี่น้องมาเอาแนวทางตัวนี้แล้วกะให้สูตรอาหารเสริมจ้าพี่น้องสูตรอาหารเสริมสำหรับบำรุงพืชพวกเขาเหล่านี้สำหรับพืชกระถางเนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับปลูกพืชอ่าผักกระถางเฮาต้องดูแลเป็นพิเศษจ้าพี่น้องก็ต้องดูแลเป็นพิเศษแต่คำว่าพิเศษมันก็บ่ได้ยุ่งยากวุ่นวายอีหยังมากมายจ้าเพียงแต่ว่าเฮาต้องให้อาหารเสริมเขาอาหารเสริมเขาดูๆจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาก็อยู่ในพื้นที่เนาะพื้นที่ที่จำกัดจ้ะพื้นที่ที่จำกัดที่หากินเดินหากินอาหารบ่ได้หลายแต่ตัวอยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้องตัวอยู่ข้างล่างแซงหน้าขึ้นไปแล้วพูนนี่ตัวอยู่ข้างล่างเขาก็สิสมบูรณ์แน่จังน้อยก็คือว่าเพราะว่ารากเขาเดินลงได้จ้ะพี่น้องจังใดรากเขาก็ต้องลงไปหากินอาหารหรือว่ากินน้ำความชุ่มชื้นเขาก็เพียงพอผิดจากข้างบนเนาะแต่ข้างบนเขาก็ต้องดูแลเป็นพิเศษแต่ว่าทิ้งที่แม่ลำไผ่เฮ็ดทำอยู่นี่คือได้ผลแม่ลำไผ่ปลูกมาสองรอบแล้วจ้ะได้ผลก็ดีกว่าว่าเฮาสิปล่อยพื้นที่ตรงนี้ได้ว่างเปล่าถิ่มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ <coughs> พื้นที่ข้างบนนี่แทนที่เฮาสิปล่อยให้ว่างเปล่าถิ่มแต่ว่าเฮาก็มีกระถางมะแขวนเพื่อปลูกผักให้ได้ผลผลิตคูณสองจ้ะพี่น้องผลผลิตตัวนี้สิเป็นคูณสองเลยจ้ะพี่น้องได้ทั้งข้างล่างได้ทั้งข้างบนแต่เฮาก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต้องเติมต้องเสริมอาหารให้เขาแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำในช่วงระยะแตงแตงออกหมากออกหน่วยแบบนี้คือเขาต้องการน้ำจ้ะพี่น้องเขาต้องการน้ำให้เพียงพอให้น้ำมื้อละสองเทียถ้าเฮาบ่ปล่อยสปริงเกอร์คิดว่ามันเปลืองบ่อยากปล่อยสปริงเกอร์เฮาก็สามารถใส่ใส่บัวหรือว่าใส่อ่ะขันมาหยอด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 พอซุ่มพอซุ่มกับพ่อจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่จำเป็นต้องหยอดหลายถึงกับว่าไหลโจกโจกถิ่มเนาะอันนั้นก็คือบ่มีประโยชน์จ้ะพี่น้องแม่ลำไพก็เคยเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะว่ามันประหยัดน้ำประหยัดจังใดประหยัดก็คือว่าใส่แก้วมาหยมาหยอดหยอดหยอดจังสี่ก็ได้จ้ะพี่น้องบ่จำเป็นต้องปล่อยโจกโจกไว้จนว่าไหลเตือไหลเตือนกะอันนั้นก็บ่เป็นประโยชน์คือเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาก็ไหลถิ่มอยู่ดีเนาะแม่ลำไพสิใส่วิธีใส่แก้วใส่บัวมาหยอดหยอดหยอดพ่อเขาซุ่มกับพ่อจ้ะเพียงแต่ว่าบ่ให้เขาขาดน้ำจ้ะพี่น้องเพียงแต่ว่าบ่ให้เขาขาดน้ำแล้วก็อาหารเสริมจ้ะอาหารเสริมที่เฮาสิกระตุ้นให้เขาออกหมากออกหน่วยแล้วก็อยู่ได้โดนจริงๆแล้วแตง <coughs> บ่แม่นว่าขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าเขาสิอายุสั้นปานใดเด้จ้ะพี่น้องแปลงที่แม่ลำไผ่ปลูกก่อนน่ะตรงทางนั้นน่ะสองเดือนกว่าแล้วนะแม่ลำไผ่ยังได้เก็บกินอยู่จ้ะพี่น้องยังได้เก็บกินอยู่จะลือก็เสียดายแต่ว่าตัวนี้ออกมาออกหน่วยแล้วแม่ลำไผ่อีก สามมื้อ <laughs> ให้สัญญากับตัวเองแล้วว่าอีกสามมื้อสิตัดสินใจถอน เสียดายก็ต้องถอนเพราะว่ากลัวไวรัสเขาจะลงก่อนจ้ะพี่น้อง ต้นเขาแก่ ต้นเขาแก่เนี่ยเขาจะจะเป็นไวรัสแตงน่ะ ถ้าต้นเขาแก่เขาสอบจะเป็นไวรัสจ้ะพี่น้อง เขาสีเหลือง แม่ลำไพสิตัดสินใจอีกสามมื้อคือสิถอนเพราะว่าแปลงนี้อีกสามมื้อก็ได้เก็บแล้วจ้ะพี่น้อง อีกสามมื้อแล้วแม่ลำไพก็สิได้เก็บแล้ว ปลูกแบบนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่หน่อย เอาไปเป็นแนวทางเอาไปเป็นไอเดียจ้าพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี เนาะจ้าว่าแม่ลำไพคือเฮ็ดแปลนดีแท้ การที่แม่ลำไพเฮ็ดให้แปลงนี่เป็นแปลนแบบนี้ก็คือเพื่อหนึ่ง บ่ให้หนอนให้แมลงแล้วก็ ไอ้กิ้งกือหอยทากอีหยังต่างๆ เขามาหลบซ่อนจ้าพี่น้องถึงเขาเขามาเฮาก็สิเหลียวเห็นได้ง่ายเฮาก็สิกำจัดได้ง่ายเคลียร์แปลงให้สะอาดที่สุดจ้าพี่น้อง ใบคาบใบเก่าที่ว่าเขาแก่แล้วเฮาก็ต้องเล็มต้องตัดออกเรื่อยๆแต่แม่ลำไพบ่ได้ถิ่มเด้อจ้าพี่น้อง แม่ลำไพบ่ได้ถิ่มแม่ลำไพตัดใบออกแม่ลำไพสิเอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงหอยจ้าพี่น้องแม่ลำไพเอาไปเลี้ยงหอยแม่ลำไพเลี้ยงหอยเชอรี่ไว้จ้าพี่น้องแม่ลำไพจะเอาไปเลี้ยงหอย แม่ลำไพเลี้ยงหอยไว้ก็เพื่อว่าไว้กินใบผักใบหญ้าเสียดายจ้าพี่น้อง ใบผักใบหญ้าที่เฮาตัดออกนี่คือเฮาเฮ็ดแบบปลอดสารอยู่แล้วก็คือสำบายก็เลย อ่า เลี้ยงสัตว์ได้เลี้ยงหอยได้จ้าพี่น้องสังเกต สังเกตอ่า ผักแม่ลำไพสิหน่วยดกจ้าพี่น้องเป็นหน่วยดกจับแทบทุกข้อ สามหน่วยสี่หน่วยเบิ่งจ้าพี่น้อง ผลหมากรากไม้ของแม่ลำไพ ก็หน่วยดกดีจ้าพี่น้องหน่วยดกดีเพราะว่าแม่ลำไพใส่สูตรนี่ล่ะเดี๋ยวแม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเบิ่งสูตรเนาะจ้าพี่น้องเนาะไปเบิ่งสูตรว่า อ่าเฮ็ดแบบใดแล้วก็ใส่แบบใดเนาะจ้าพี่น้องใส่แบบใด เฮ็ดเกษตร บ่ได้ร่ำได้รวยได้จ้าพี่น้องบ่ได้ร่ำได้รวยแต่ก็มีความสุขแล้วก็มีอยู่มีกินแต่ว่าถ้าให้เฮ็ดถูกทางก็สามารถรวยได้จ้าพี่น้องให้พี่น้องศึกษาเบิ่งหลายๆเพจหลายๆคนเนาะจ้าพี่น้องหลายๆอาจารย์ว่าเพิ่นเฮ็ดเกษตรแบบใดพวกที่เพิ่นได้เงินได้ทองเพิ่นร่ำเพิ่นรวยแต่ว่าสำหรับแม่ลำไพแล้วแม่ลำไพเฮ็ดเพื่อความสุขเพื่อสร้างแหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กินจ้าพี่น้อง ไว้อยู่ไว้กินแล้ว เงินทองก็สิมาทีหลังจ้าพี่น้อง <laughs> เรื่องเงินเอาไว้ทีหลังเฮ็ดเพื่อความสุขเฮาซะก่อนเพื่อมันสิบ่ได้กดดันตัวเองเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่ได้กดดันตัวเอง กับแม่ลำไพก็ได้ขายอยู่ซุมื้ออยู่จ้าสำหรับในพื้นที่แค่น้อยๆแค่นี้ แม่ลำไพก็ได้ขายอยู่จ้าพี่น้องแม่ลำไพก็ได้ขายมื้อละสองร้อย สามร้อยได้ค่าแรงขั้นต่ำประมาณนี้ล่ะ ขายนั่นโน่นนี่อีกจักน้อยอีกจักสองสามมื้อนี่แม่ลำไพก็สิบวบก็สิแตงประมาณนี้ออกจ้าพี่น้องผักแม่ลำไพก็ยังหลายแปลงอยู่ปลูกไปเรื่อยหมุนเวียนในพื้นที่ดินน้อยๆนี่ล่ะจ้าพี่น้องหมุนเวียนเอาจ้าเอาตัวนึงออกอะเอาตัวนึงใส่เอาตัวนึงออกอะเอาตัวนึงใส่ประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะถ้าเฮาหมุนถ้าเฮาหมุนได้ถ้าเฮาอ่ะ ดัดแปลงประยุกต์ถ้าเฮาหมุนดินของเฮาได้นี่ ดินพื้นที่น้อยๆตรงนี้พื้นที่ที่แม่ลำไพปลูกอยู่นี่ พี่น้องถามมาว่าพื้นที่หลายปานใด พื้นที่ตรงนี้รวมทั้งปลูกบ้านของแม่ลำไพทั้งที่หม่องบ่ทันได้ปลูก ทั้งหมดสามงานจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตรงที่ปลูกอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งงาน ตรงที่ปลูกปลูกอยู่งามๆอยู่ตรงนี้ล่ะ ประมาณหนึ่งงานแค่นี้เองจ้ะพี่น้องหนึ่งงานสามารถเฮ็ดเกษตรสร้างรายได้ ปลูกผักได้เบิดปี ถ้าเอาแนวทางตัวของแม่ลำไพนี่ ไปใส่จ้ะพี่น้อง คือเฮ็ดแปลงยกแค่ยกขอบแล้วก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้ ปลูกผักได้ทั้งปีได้จ้ะพี่น้อง ปลูกผักได้ทั้งปี แม่ลำไพปลูกทั้งปีเลยบ่ได้เว้นแม้แต่หน้าฝนเล็งๆก็ปลูกคือเก่าจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ติดตามแม่ลำไพมาตลอด สิเห็นว่าแม่ลำไพนี่ปลูกผักได้ตลอดทั้งปีจ้ะพี่น้อง <coughs> สำหรับสูตรของแม่ลำไพก็สิบ่มีอิหยังมากมายจ้ะพี่น้อง สูตรนี้เห็นเห็นกันมาตลอด แต่สำหรับวิธีใส่ก็อาจจะแตกต่างกันไปจ้ะ อ่า สูตรนี้ก็คือสิมีเอ็มร้อยผงชูรสแล้วก็ไข่สองหน่วย สูตรตัวนี้ เอาไปใส่อ่าผสมกับน้ำให้ได้ยี่สิบลิตรจ้ะพี่น้อง ผสมให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่กับน้ำผสมน้ำได้ยี่สิบลิตร แต่ว่าสูตรของแม่ลำไพนี่ คือแม่ลำไพสิบ่สีทางพ่นสิบ่ฉีดพ่นทางใบได้จ้ะพี่น้องสิบ่ฉีดพ่นทางใบ สิใส่ทางราก ผสมกัน ไข่สองฟองแล้วก็เอ็มร้อยสองช้อนชูรสสองช้อนนี่คือแม่ลำไพสิผสม ให้ได้น้ำยี่สิบลิตร แล้วก็สิลดลาดลดลาดทางอ่ะรากทางโคนจ้ะพี่น้อง เป็นหยังคือใส่ทางรากทางโคนเพราะว่า เวลาเราใส่ทางรากทางโคนนี่พืชเขาสิได้รับสารอาหารเต็มๆแล้วก็สิได้รับประโยชน์อันสูงสุดจ้ะพี่น้อง คือ เขาสิได้รับประโยชน์จากตรงนี้คือเขาสิดึงขึ้นไปเลี้ยง อ่าลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงดอก เลี้ยงหน่วยเขา แล้วก็สะสมอาหารไว้ในลำต้นเขาได้โดนหลายมือสี่มือห้ามือประมาณนี้สี่มือห้ามือเขาเฮ็ดเทื่อหนึ่งช่วงนี้ แตงกำลังออกดอกกำลังหมากดก เขาต้องการสารอาหารจ้ะเขาต้องเติมสารอาหารตัวนี้เขา สารอาหารตัวนี้ได้ผลดีได้จ้ะพี่น้อง เป็นอาหารเสริมที่สุดยอดและแม่ลำไพใส่สูตรนี้มาตลอด สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบลงไว้เพียงแค่นี้จ้าพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้ากราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพโดยดีเสมอมาจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า